ในหุบเขาแห่งหนึ่งที่ล้อมรอบด้วยป่าสนหนาทึบ มีหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่า บ้านสายหมอก ตั้งอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัด และหมอกหนาที่ปกคลุมตลอดปี หมู่บ้านแห่งนี้มีเพียงบ้านไม้เก่าๆไม่กี่หลัง ดูราวกับถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี แต่เล่าลือกันว่าที่นี่ไม่ใช่หมู่บ้านร้างธรรมดา มันเป็นหมู่บ้านผีสิงที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ เมื่อกลุ่มเพื่อนนักศึกษามหาวิทยาลัยสี่คนได้แก่ 1. หัวหน้ากลุ่ม เมย์สาวกล้าหาญ ต้น ผู้ชอบเล่าเรื่องผี และแก้ม สาวขี้กลัว ตัดสินใจเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ หลังจากได้ยินเรื่องเล่าจากชาวบ้านว่ามีเสียงร้องแปลกๆ ดังออกมาจากหมู่บ้านในเวลากลางคืน พวกเขาต้องการพิสูจน์ความจริงและถ่ายทำเป็นสารคดีเพื่อส่งอาจารย์ เมื่อทั้งสี่คนเดินทางถึงหมู่บ้านในตอนเย็น หมอกหนาทึบทำให้บรรยากาศน่าขนลุกยิ่งขึ้น พวกเขาเริ่มสำรวจบ้านร้างหลังแรกที่อยู่ใกล้ทางเข้า พบว่าภายในเต็มไปด้วยข้าวของที่ถูกทิ้งไว้ในสภาพเดิมราวกับเจ้าของบ้านหนีไปอย่างกระทันหัน ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจห้องต่างๆ แก้มได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบเรียกชื่อเธอจากข้างหลัง แต่เมื่อหันไปกลับไม่มีใครอยู่เลย เธอตกใจจนร้องลั่น หนึ่งรีบปลอบใจ และบอกว่าอาจเป็นเสียงลม แต่เมย์กลับรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ คืนนั้นพวกเขาตัดสินใจพักในบ้านหลังหนึ่ง แต่เสียงประตูเปิดปิด เสียงฝีเท้า และเสียงเด็กหัวเราะในความมืดทำให้ทุกคนเริ่มตระหนักว่าหมู่บ้านนี้มีบางอย่างที่ไม่ปกติ ต้นพบสมุดบันทึกเล่มเก่าที่ถูกซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้า มันบันทึกเรื่องราวของชาวบ้านที่หายตัวไปทีละคนในคืนที่หมอกหนา ผู้ที่ออกไปในหมอกจะไม่มีวันกลับมา เป็นข้อความสุดท้ายในสมุดบันทึกเล่มนั้น ในคืนสุดท้าย เมย์ตื่นขึ้นมากลางดึก และพบว่าแก้มไม่ได้อยู่ในห้องนอน เมื่อพวกเขาออกตามหา พบว่าแก้มยืนอยู่กลางหมอกมืด พร้อมกับร่างเงาอีกหลายร่างที่ล้อมรอบเธอ พวกเขาพยายามเรียกแก้ม แต่เธอกลับไม่ตอบสนอง ร่างเงาเหล่านั้นค่อยๆเข้าใกล้พวกเขา เสียงหัวเราะชวนขนลุกดังขึ้นจากทุกทิศทาง หนึ่งตัดสินใจลากแก้มกลับมา แต่เมื่อสัมผัสตัวเธอ ร่างของแก้มก็กลายเป็นฝุ่นควัน และสลายไปในหมอก ทุกคนวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เมย์หนึ่งและต้นสามารถหนีออกมาจากหมู่บ้านได้ แต่เมื่อพวกเขาหันกลับไปดู หมู่บ้านก็หายไปในหมอกหนา เหลือเพียงความว่างเปล่าและความทรงจำสุดสะพรึงใจ พวกเขารู้ว่าสิ่งที่พวกเขาเจอไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นคำเตือนว่า บ้านสายหมอก ไม่ใช่ที่สำหรับคนเป็น